เห็นบ่จ้าเห็นบ่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คือมาแปลกแล้วจ้ะเนาะมื้อนี้มาแปลก อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาแบบบ่ได้ถ่าย กับข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาแบบ อ่า ตัวเป็นๆเลยจ้ะมื้อนี้มาตัวเป็นๆเลยเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะบ่มีคลิปเนาะบ่มีคลิป บ่ได้ถ่ายคลิปกับข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อ่าช่วงนี้ยายเย็น บ่สำบายเนาะจ้ะเนาะบ่สำบายเนาะมารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ อ่ามารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลกะ คลิปก็บ่ได้ถ่ายก็เลยว่าเออ มา บอกพี่บอกน้องไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าเออเป็นหยังยายเย็นช่วงนี้คือบ่มีคลิปกับข้าวกับน้ำนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะเนาะก็สิว่า อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายเย็นไปซ่า ไปหาซ่ากะ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้รอให้ยายเย็นหายดีแล้วก็ จะตาม พี่ตามน้องไปกินข้าวกินน้ำคือเก่าล่ะจ้ะเนาะ อ่าเดี๋ยวรอเวลาก่อนเนาะจ้ะเนาะรอเวลาให้ยายเย็นหายดีมี เรี่ยวแรงกว่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จะพาเฮ็ดกับข้าว แซ่บๆเดี๋ยวแซ่บๆกินเนาะจ้ะเนาะ อย่าพึ่งลืมยายเย็นเด้อจ้ะอย่าพึ่งลืมยายเย็นเนาะ ไปซ่ากระถากันแน่เด้อจ้า อ่าอาจจะหลายๆมือลงคลิปเที่ยเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้จักว่าจะเอาไป ถ่ายคลิปอีหยังอะนะอยู่โรงพยาบาล <laughs> ตอนนี้ก็มายืนอยู่ระเบียงเลยจ้ะอยู่ระเบียงข้างหลัง อ่า เบิ่งวิวข้างหลังไปนำเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งวิวข้างหลังไปนำมา โอ้ยอยู่ชั้นแปดนะจ้ะอยู่ชั้นแปด อยู่ชั้นแปด มื้อนี้มื้อนี้ฝนตกจ้ามื้อนี้ฝนตก ฝนตกอากาศอากาศเย็นดีอยู่จ้าอากาศเย็น บ่ร้อนปานใด อากาศสบายเลยมื้อนี้นอนเบิดมื้อ นอนหลายก็เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อจ้าออกจากบวมๆแน่เนาะ ออกจากบวมๆแน่เด้อจ้า คิดฮอดเด้อจ้าคิดฮอดคิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง บ่ได้ เจอหน้าเจอตากันหลายมื้อเนาะจ้าเนาะ <laughs> หน้าจะบวมๆแน่นะจ้าเนาะจำกันได้อยู่เนาะ <laughs> ยายเย็นไปเฮ็ดหยังมาบัดสิว่าเนาะจ้ะเนาะบัดสิว่าไปเฮ็ดหยังมา อืมนอนหลายจ้ะนอนหลายมีกินยาแล้วก็นอนเนาะบ่สำบายกินยาแล้วก็นอน อ่า จักสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ อ่า มีเสียงดังแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเนาะก็บ่แม่นอยู่บ้านเฮาเนาะเออขอโทษขออภัย เบิ่งวิวไปนำเด้อจ้าวิวข้างหลังเนาะวิวข้างหลัง เบิ่งวิวไปนำจ้า ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะบ่มีหยังหลายดอกขึ้นฮอดขึ้นฮอดก็เลยมา บอกพี่บอกน้องเนาะจ้าเนาะว่ายายเย็นคือเงียบแท้หรือเป็นจังไดมาจังได เนาะจ้าเนาะ อ่า บ่สำบายจ้าบ่สำบาย มาอยู่โรงพยาบาลจ้ะมานอนมานอนโรงพยาบาล มาเปลี่ยนที่นอน <laughs> มาเปลี่ยนที่นอนจ้ะมาเปลี่ยนที่นอนอยู่โรงพยาบาลเนาะเออ เสียงกะ เสียงยายเย็นคือเป็นแบบนั้นแบบสิว่าเนาะจ้ะเนาะ ยายเย็นก็ตั้งขากล้องบ่เป็นดอกพี่น้องจะสิตั้งไปไล่ใดมาไล่ใดเนาะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ วิวข้างหลังพูน วิวงามอยู่เด้อจ้า ข้างหลังยามมื้อคืนยามมื้อคืนมันก็จะเป็นไฟเนาะเป็นไฟ โรงงานน่ะไฟโรงงานระยิบระยับ งามอยู่จ้างามอยู่ยามมื้อคืน อยากจะไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าเน็ตเน็ตบ่ดีนะจ๊ะเนาะเน็ตเน็ตบ่ค่อย ดีปานใดเนาะ ย่านไลฟ์บ่ได้เนาะจ้ะ มายายเย็นยายเย็นก็สิว่ายายเย็นเป็นหยังคือได้ไปนอนโรงพยาบาล มาได้ สองคืนสาม สี่คืนมื้อแลงจ้ะสี่สี่คืนมื้อแลงนี่แหละ นอนโรงพยาบาลสี่คืนมื้อแลงจ้ะ เสียงเนาะจ้ะเสียงเสียงจะบ่ค่อยโอเคปานใดเนาะจ้ะเนาะเสียงจะบ่ค่อยโอเคปานใดเสียงแหบ เสียงแหบอยู่จ้ะเสียงแหบ เจ็บคอจ้ะเจ็บคอเสียงแหบอ่า ยังบ่ทันได้หายดีเนาะจ้ะเนาะอยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว อยากกินน้ำกินแซ่บๆอยากกินน้ำกินแซ่บๆโน่นนี่นั่นนะจ๊ะเนาะอาหารบ้านเฮาเนาะ เออได้กินแซ่บๆ ได้ยินเสียงรถป่ะจ๊ะ เสียงรถดังๆ เสียงรถดังๆ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่บ่ลืมยายเย็นเนาะจ้ะเนาะลงคลิปหยังไปก็ให้กำลังใจแรงใจยายเย็นตลอดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะจ้ะทุกๆคนเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะเนาะฝนตกเนาะ พากันดูแลสุขภาพกันเนาะจ้ะเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันอย่าให้เป็นคือยายเย็นนะจ้ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะยายเย็นนี่ก็โอ้ เป็นแล้วก็จักสิว่าจังใดเนาะจ้ะเนาะ อ่าดูแลสุขภาพร่างกายกันเนาะจ้ะ เมื่อย เว้าหลายก็แหบเนาะจ้ะเนาะเว้าหลายก็เสียงแหบเมื่อย เออ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแรงใจเนาะจ้ะเนาะที่ มัก เมมใต้คอมเมนต์ให้ยายเย็นเนาะจ้ะเนาะเบิ่งวิวข้างหลัง เห็นไหมจ้ะ อยู่ใกล้กล้องกับหน้าก็จะบานๆเลยนะจ้ะ โอ้ยบ่เห็นหยังกินแล้วก็นอนเนาะจ้ะเนาะกินแล้วก็นอนบ่เห็นได้เห็นหยังเนาะอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะแต่ยามันเถอะ เนาะจ้ะเนาะเออ ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าจะได้ออกมื้อใดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามยายเย็นเนาะจ้ะเนาะไปซ่ากะ ก็ไปเนาะจ้ะเนาะรอยายเย็นแน่เด้อจ้ะ รอยายเย็นแน่ ฮักฮักทุกคนคือเก่าล่ะจ้าฮักทุกคนคือฮอดพี่คือฮอดน้องคือเก่าล่ะจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะออกมา อ่า เราสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะว่ายายเย็นเป็นหยังคือเงียบแท้เป็นหยังคือ บ่เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวให้ยายเย็นหายหายดีแล้วยายเย็นจะพา เฮ็ดกับข้าวกินกันแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะว่าจะเป็นเมนูหยัง เนาะจ้ะเนาะกดติดตามไว้จ้ะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อยายเย็นลงคลิปเฮ็ดกับข้าวหรือคลิปลงคลิปหยังจะได้จะได้เห็นเนาะจ้ะเนาะอ่าเป็นกำลังแก่แรงใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ อ่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ <laughs> เสียงยายเย็นเริ่มจะบ่ ไอ โอเคอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ